เอามาดูนะครับยังคงเดินต่อเนื่องนะครับเขตตะวัน
แข้งซ้ายครับ เจอแข้งขวาครับเอาเตะซ้ายมาครับโอ้ยศอก
เอาหมัดกระศอก เอา ยังไงดีนาทีนี้นาทีเดียวนาทีสุดท้ายหรือเปล่าใส่เข้าไปโอ้แต่สูงกว่าหน่อยแม่ ไม่เจ็บดอกนี้แต่เขินแล้วครับ
ไปเตะเขาเสียหลักครับคนจำเบาไปแล้วครับเพชรฟ้าลั่น
แก้เขินไหม
เขตตะวันก็มีซ้ายครับคอยเตะอยู่ตลอดเลยครับซ้ายมาอีกแล้ว
โอ้โห ถือว่าบังได้ครับเอาหมัดครับ เรียบร้อย
นี่แหละครับ
ศอกซ้ายสั้นๆ จบเกมไปเลยครับโอ้โห
ดูว่าจังหวะบวกศอกนี่เขาทิ้งทั้งตัวเลยนะครับเขตตะวัน แล้วก็ฟันธงของผมก็ออกฤทธิ์ครับ
ฟันธงออกฤทธิ์ยกไหนพี่ยก2นะ
ยกที่2นะครับคู่นี้บอกแล้วน่าจะมีน็อกมีนับแล้วครับ ดูภาพช้าๆกันอีกทีนะครับจังหวะโอ้โหใกล้ๆเลยนะครับ ขยับเข้าไปแล้วก็สับเข้าไปเต็มๆครับ ดูอีกมุมหนึ่งนี่แหละครับโอ้โหเรียบร้อย จังหวะจะเข้าไปฮุกซ้ายเลยครับโดนบวกด้วยศอกซ้ายครับ